อาจารย์สงบทำไมสังฆาฏิจึงมีสองผืนนะครับ
อันนี้เป็นผ้าห่มของภิกษุ เราเห็นที่ท่านเดินไปเดินมาที่ใช้ผ้าบนไหล่ ทำไหล่ซ้าย อันนั้นเป็นผ้าสังฆาฏิต้องมีสองชั้น ทำไมจึงมีสองชั้นก็
สองชั้นใช่ไหมครับสองชั้นไม่ใช่สองผืนใช่ไหมครับ
สองชั้น ไม่ใช่สองผืนสองชั้นก็สองผืนนั่นแหละเย็บติดกัน ก็เป็นสองชั้น อันนี้ทำไมถึงให้มีสองชั้นก็เนื่องจากว่าให้ใช้ผ้าผืนนั้นเป็นผ้าห่ม อย่างอาจารย์ธีรพันธ์นี่อยู่ที่บ้านก็มีผ้าห่ม นอนก็หนาวก็ห่ม ไอ้ภิกษุท่านไม่มีผ้าห่มนี่ในสมัยพุทธกาลท่านมีบริขาร8บริขาร8ผ้าของท่านนั้นก็มีผ้าสบงสำหรับนุ่งผืนหนึ่ง เรียกว่าอันตรวาสก ส่วนผ้าจีวรสำหรับห่มคลุมไหล่ก็ดีห่มเปิดไหล่ เดินไปมาในวัดก็ดีอันนั้นเรียกว่าเป็นผ้า อุตราสงฆ์ ส่วนผ้าที่ท่านทาบบ่าอันนั้นน่ะคือไปไหนมาไหนทำไมถึงทำอย่างนั้นก็เพราะว่าในสมัยก่อนเวลาไปไหนมาไหนต้องนำผ้าจีวรไปให้ครบทั้งสาม ติดตัวไปด้วย วิธีการก็คือจะหอบไปก็ไม่สวยงามก็พาดบนไหล่บนบ่า เดินไปผ้าผืนนั้นแหละเวลาหน้าหนาว หรือเวลาจำวัดในตอนกลางคืนหนาวก็ใช้ห่ม จึงมีสองชั้น ตามที่อาจารย์ ธีรพันธ์ถาม และในกรณีนี้ ในสมัยพุทธกาล พระองค์ทรง บัญญัติให้มีผ้าสังฆาฏิสำหรับห่ม เนื่องจากในฤดูหนาวพระองค์ก็ทรงทดสอบดูว่า ผ้าสำหรับห่มกันหนาวได้นั้น จะต้องเป็นผ้า เพียงผืนเดียวหรือว่าสองผืน พระองค์ก็ทรงทดสอบดูโดยทรงประทับนั่ง ข้างนอก ที่ประทับ ก็ปรากฏว่าผืนเดียวนี่หนาวป้องกัน ความหนาวจากอากาศในหน้าหนาวไม่ได้ก็ทรงทดสอบด้วยอีกผืนหนึ่ง ก็พอดี สามารถที่จะห่มและอุ่นได้ ฉะนั้น พระองค์จึงมีพุทธานุญาตให้ใช้ผ้าสังฆาฏิเนี่ยเป็นสองชั้นสำหรับห่ม ก็เดินทางไปไหนมาไหนก็นำติดตัวไปตลอดเป็นผ้าสามผืน รวมเป็น ผ้าไตรเรียกว่าผ้าไตรผ้าไตรเนี่ยก็คือผ้าสามผืนนั่นแหละ แต่ก็มีพุทธานุญาตให้มีสบงได้เพิ่มอีกเรียกว่า อติเรกจีวร หรือเรียกว่าบริขารโจรบริขารโจรหมายความว่าบริขารเพิ่มเติมเล็กน้อย เกินหนึ่งผืน และผ้าจีวรก็อีกหนึ่งผืน เป็นบริขารเล็กน้อยที่เพิ่มเติมก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกินนี้เป็นอาบัตินิเชียปาจิตตี นอกจากได้มาแล้วผ้าสบงผืนที่3ต้องทำเป็นวิกัปคือสองเจ้า หมายความว่าเป็นหุ้นส่วนคำว่าวิกัปแปลว่า ทำเป็นหุ้นส่วนกับภิกษุรูปอื่น ไม่ใช่เก็บไว้ ส่วนตัวของเราถ้าเก็บไว้ส่วนตัวของเรานี่เกิน10วันเป็นอาบัตินิเชียปาจิตตี จะเห็นว่าการปฏิบัติตามพระวินัยนี้เป็นการขัดเกลา แม้การสะสมติดข้องในผ้าห่มผ้านุ่งเล็กๆน้อยๆนี่พระองค์ก็ทรง บัญญัติพระวินัยไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ความโลภความติดข้องยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น ในการเป็นคฤหัสถ์นั้นจะมีกี่ผืนจะมีกี่กางเกงกี่ตัวเสื้อกี่ตัวอะไรก็แล้วแต่นั้นเป็นเรื่องของคฤหัสถ์ แต่ว่าเป็นภิกษุแล้วเพียงแค่ รักษา กายกับจิตให้อยู่ด้วยกันได้แม้ด้วยบิณฑบาตก็มีข้อกำหนดมีพุทธบัญญัติที่ชัดเจนห้ามเก็บสะสม และฉันได้ก็คือไม่เกินเที่ยงเลยเที่ยงไปไม่ได้ฉันเลยในวันนั้นก็ห้ามฉัน ก็ปรับอาบัติ และจีวร ก็เช่นเดียวกันไม่ได้ใช้เพื่อที่จะ ให้สวยให้งามไม่ได้ใช้เพื่อที่จะ เก็บสะสมให้มากมายหรือติดข้องก็เพียงแค่ป้องกันความ หนาวป้องกันเหลือบยุงป้องกัน <coughs> สัตว์ต่างๆสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ปกปิดในอวัยวะที่ควรปกปิดเท่านั้นเองแล้วก็สีก็ ไม่ได้เป็นสีที่ชาวบ้านต้องการ คือให้เป็นสีหม่นให้เป็นสีที่ ไม่พึงประสงค์ของชาวบ้านแล้วก็ชุดสี จะไปงานไหนก็เหมือนกันหมดก็คือใช้นั่นแหละสีนั่นแหละ ตลอดไป ไม่มีสี เหมือนกับคฤหัสถ์ แล้วก็ท่านให้ตัดเป็นท่อนๆจีวรอาจจะเห็นผืนเดียวนะไม่ใช่ผ้าผืนเดียวแต่ว่าเป็นท่อนๆตัดเย็บด้วยกัน เพราะว่าอันที่หนึ่งเป็นผ้าที่เก็บมาประติดประต่อกัน ได้ยาวบ้างศอกหนึ่งบ้างคืบหนึ่งบ้างก็มาประติดประต่อกันทำเป็นจีวรเรียกว่าเป็นขันขัน เป็นก็คือเป็น ช่วงๆเอามาเย็บติดกัน ไม่ได้เป็นผืนเดียวกันตลอด อันนั้นเป็น ผ้าของภิกษุที่ใช้สอยแล้วก็จะไม่มีราคาคนก็ไม่ชอบโจรก็ไม่อยากได้ตัวเองก็ไม่ติดข้องก็เพียงแค่ ยังอัตภาพให้เป็นไปได้ในการประพฤติพรหมจรรย์ แม้ที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้มีเป็นของตัวเองก็เป็นของสงฆ์ก็ชาวบ้านก็ทำถวาย ถ้าทำเอง ที่อยู่นั้นก็จะกว้างไม่เกิน12นิ้ว12นิ้วพระสุคต ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ12นิ้วพระสุคต แล้วก็ กว้างไม่เกิน7นิ้วพระสุคตก็เล็กๆพอที่จะ จำวัดได้ คือภาษาชาวบ้านเราพอที่จะนอนได้ ไม่ได้กว้าง พอที่จะเก็บ
คืบเป็นคืบ
บริขารได้
อาจารย์สงบครับเป็นคืบพระสุคตหรือเปล่าครับ
คืบ โทษทีคือพระสุคตถูกแล้วครับโทษทีคือพระสุคต
คืบ
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องของกุฏิเป็นเรื่องของกุฏิก็คือ กว้าง7คืบพระสุคตถูกแล้วครับกว้าง7คืบพระสุคตยาว12คืบพระสุคต ยาว12คืบพระสุคตนี้ก็ประมาณ156นิ้ว กว้าง7คืบพระสุคต ก็ประมาณ51นิ้ว เท่านี้เองนะครับ ถ้าภิกษุ สร้างกุฏิเป็นของตัวเองแต่ต้องไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ ต้องอาบัติ สังฆาทิเศษ แล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นของตัวเองก็ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนด้วย จะไปเลือกเอาตามใจชอบทำเลเหมาะๆดีๆอากาศดีๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ อะไรที่จะเอื้อเฟื้อต่อหรือว่าส่งเสริมต่อโลภะความติดข้องพระองค์ ก็ทรง บัญญัติพระวินัยป้องกันไว้ในเบื้องต้นแล้วเป็นการขัดเกลา นี่คือชีวิตของภิกษุผู้ที่สละอาคารบ้านเรือน ตัดความติดข้องในวงศาคณาญาติ ตัดความติดข้องในทรัพย์สมบัติในความสะดวกสบายทั้งหมดแล้ว ปลงผมปลงหนวดเครา ต่างๆแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบ พระภิกษุ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความกังวลน้อยปรารถนาน้อย ศึกษาพระธรรมวินัยเพื่อขัดเกลาเพราะเห็นภายในการเกิดแก่เจ็บตายว่าเกิดอยู่ทุกๆขณะ แก่ทุกๆขณะตายทุกๆขณะฉะนั้นก็ไม่ประมาทเพื่อที่จะ เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงและ ความติดข้อง อันเนื่องมาจาก โมหะหรืออวิชชายึดมั่นถือมั่นว่า เป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเนี่ย ให้หมดไปได้ตามลำดับเพื่อจะถึงความหลุดพ้นไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของภิกษุก็คือเพื่อขัดเกลากิเลสอย่างนี้ ประพฤติปฏิบัติตามพระวิธรรมวินัยอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นไปเพื่อ ความสวยความงามไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะ อยากใหญ่ไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะ สะสมกองกิเลสไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะประกอบด้วยทุกข์ไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองจะต้อง สะสม ความติดข้องมากขึ้นแต่เป็นการละคลาย นะครับ แม้กฐินก็เหมือนกันตามที่เรากล่าวมาแล้วนี้เนี่ยไม่ได้มีพุทธประสงค์อย่างอื่น ก็คือแค่เพียงให้มี จีวร ได้ใช้สอย ในการที่จะต้อง แสวงหาก็คือจะได้สะดวกขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้มีพระประสงค์เพื่อที่จะให้เก็บสะสมอะไร แล้วก็ให้เกิดความสามัคคีในการที่อยู่ร่วมกันมายาวนาน3 เดือน ก็มาร่วมกันในการทำจีวร ถวายภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วก็ร่วมกันอนุโมทนา ในสิ่งที่ ภิกษุรูปนั้นได้ลาภก็หมายความว่าได้จีวร อาจารย์ธีรพันธ์ว่าจีวรนี่สำหรับคฤหัสถ์อยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้ เมื่อสละอาคารบ้านเรือนไปแล้ว ก็เกิดจากได้จีวรขึ้นมาเกิดจากจะมีจีวรที่ใหม่ๆสวยๆอะไรต่ออะไรนี่ก็ดูโลภะคือความติดข้องนี่มันก็จะพัฒนาไปจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่งแม้ออกบวชแล้วนี่ก็ยังติดข้องอยู่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงบัญญัติพระวินัยเพื่อที่จะ ป้องกันในเบื้องต้นอย่างนี้ เป็นการขัดเกลา เป็นการประพฤติปฏิบัติ ในส่วนที่เป็นผู้ที่เบาสบายไม่ติดข้องในวัตถุ ก็ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายจาริกไปก็ไม่ต้องกังวล ไม่เหมือนพวกเราที่จะไปไหนมาไหนโอ้กังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้ กางเกงกี่ตัวเสื้อกี่พื้นโน่นนี่นั่นอะไรมากมายส่วนท่านนั้นก็คือแค่บริขาร8มีสบงมีจีวรมีสังฆาติสำหรับพาด ไหลไปแล้วก็ นอกนั้นก็จะมีบาตรมีมีดโกนมี ที่กรองน้ำก็ใส่ไปในบาตร เดินทางได้แล้ว ก็8อย่าง ไปไหนมาไหนก็เหมือนกับนกตอนเช้ามาก็บินไปเลยกลับมาก็นอนพรุ่งนี้ก็ไปใหม่ก็เท่านั้นแหละนะครับเบาสบาย อาจารย์ธีรพันธ์มีอะไรถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฐินไหมครับ
อาจารย์สงบครับบริขาร8 เนี่ยนะครับคือมีไตรจีวรที่ได้กล่าวแล้วก็คือสบง1จีวร
ครับผม ครับ
ผ้าห่มแล้วก็สังฆาติอันนี้3แล้วก็
ครับ 3
จะมีบาตร
4ก็คือประคตเอวมีประคตเอว ประคตเอวก็หมาย
มีบาตรใช่ไหม
ครับ ผ้านี้ผ้าสี่ ผ้ามีอยู่สี่ สามอย่างที่อาจารย์ธีรพันธ์พูดถึงแล้ว ผ้าที่สี่ก็คือเป็นผ้าเหมือนกับเชือกอะ
ครับ
สำหรับพัดรัดเอวเรียกว่าประคต
ประคตครับเป็นแผ่นนะเป็นแผ่นผ้าใช่ไหมที่ประคตแล้วก็มีเชือก
ประคตที่รัดเอว เป็นแผ่น เป็นแผ่นผ้าเป็นแผ่นผ้าเรียกว่าประคตอันนั้นก็เป็นสมบัติของภิกษุเหมือนกันอยากได้ไหม ก็คืออันนั้นแหละเป็น
<laughs>
ท่านเรียกว่าเป็นประคตสำหรับรัดสบงไม่ให้มันหลุดอ่ะ อันนั้นเป็นสี่นะนับหนึ่งเป็นสมบัติที่สี่แล้วผ้า เอาสบงจีวรสังฆาติแล้วก็ประคตเอวเป็นสี่ใช่ไหม ห้าก็บาท หก ก็ที่กองน้ำ เจ็ด มีดโกนสำหรับปลงผม 8อาจารย์ธีรพันธ์ว่าอะไร
จะมี
ก็เข็ม
เข็มครับ
เข็ม ทรงบัญญัติให้เข็มเป็นสมบัติอันหนึ่งคือบริขารที่8เพื่ออะไรเพื่อที่จะนำไปเย็บผ้า สมมติว่า มันขาด หรือมันชำรุดก็ให้ใช้เข็มนั่นแหละเป็นบริขารไปไหนมาไหนก็ติดตัวไปเห็นไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าผ้านั้นนี่ในสมัยพุทธกาล ที่ยังไม่มีพุทธานุญาตให้รับ ค่าบริจีวรหรือว่าจีวรที่ชาวบ้านถวายนั้นนี่ ก็อย่างที่ผมได้ เรียนไปแล้วว่า ท่านก็ไปเก็บผ้าบังสุกุลน่ะเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ชำรุดบ้างไม่ชำรุดบ้างเอามาปฏิปต่อเข้าดังนั้นเข็มจึงมีความจำเป็นเพราะว่าท่านใช้ไปแล้วมันอาจจะขาดอาจจะสึกอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ ก็ใช้เข็มนั่นแหละนี่คือบริขาร8สมบัติแค่นี้ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ขัดเกลาอย่างที่สุด เบาที่สุด ทรงผมก็ไม่ต้องทรงเดียวนั่นแหละ อดีตก็ไม่ต้องสะสม สีจีวรก็สีเดียวนั่นแหละ ไม่ได้มีแบบคฤหัสถ์ก็คือตัดความกังวล ตัดความติดข้อง แบบคฤหัสถ์ออก ก็ทั้งหมดอะ แต่แปลก พอบวชเข้าไปแล้วมีแค่นั้นก็อยากจะได้มีใหม่ๆละจีวรใหม่ๆก็น่าจะดีเนาะ บาท ก็น่าจะสวยๆอย่างนี้เนาะ อันเก่านี่มันก็เก่าเนาะได้บาทใหม่ก็ดีเนาะก็ติดไปเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องของความติดข้อง นี่คือเป็นเรื่องของโลภะซึ่งเป็น เจตสิกที่เกิดกับจิตก็จะเปลี่ยนไป แต่มันก็เกาะหมดทุกอย่างติดหมดทุกอย่างนั่นแหละ เป็นวัตถุกามทั้งหมด
ครับนี่ก็คือครับ
แม้ รูปประพรหมอรูปประพรหมก็กลายเป็นวัตถุกามไปหมดคืออยาก จะไปเกิดเป็น รูปประพรหมอรูปประพรหมมันก็เป็นวัตถุกาม นะครับ ทั้งหมดเลยนอกจากพระนิพพานคือการดับกิเลส โลภะไม่สนใจโยภะไม่อยากจะติดข้องแล้วไม่ติดข้องเลย